รอยผ่าตัด
ตรงนี้ค่ะ
อืมอ้าวเป็นอะไรผ่าตัดมาอุบัติเหตุเหรอคะ
เนี่ย ไม่ใช่ค่ะ อ่า กระดูกทับเส้น
ค่ะ
ผ่าสันหลังมาเลย
ผ่าสันหลังมาแล้ว
กระดูกข้อที่สามที่สี่
อ๋อ ส่องไฟให้ไหม ค่ะไม่เป็นไร ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
เนี่ย ตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นเห็นไหมคะ จากที่ตอนแรกมันจะแอ่นมากๆ
ค่ะ
และตอนนี้มันก็
ไม่ใช่ไปผ่าตัดแล้วมันเสียเหรอ อย่าไปผ่าบอก
เป็นเป็นไปได้ จากการผ่าตัดมาเขาก็ไม่หายปวดนะคะแต่ตอนนี้
ตอนนี้ก็คือขึ้นมาแล้วนะคะ
โอเคขึ้นกว่าเดิม
โอเค
เวลานั่งลุกขึ้นก็ไม่ต้องค่อยๆขยับตัวลุกขึ้นได้เลย
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ถ้าผมนั่งนานๆเนี่ยอย่างชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยเวลาลุกเนี่ยผมต้องต้องหาอะไรประคองตัวเพื่อที่จะลุกขึ้นยืนนะฮะแต่ว่าหลังจากที่รับพลังไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเมื่อสักครู่นี้ที่พี่เขาเรียกผมให้ผมลุกขึ้นมาผมลุกขึ้นมาโดยที่ โดยที่ไม่ต้องค้ำอะไรไม่ต้องไปจับอะไรเลยนะฮะมันมันดีขึ้น
อืม
มานั่งอีกทีหนึ่งสิมานั่งอีกทีหนึ่งตรงนู้นเขาจะให้ลุกขึ้นอีกทีนึง
อืมค่ะ
เพราะว่ามันมันเกี่ยวกับกระดูกพวกนี้แล้วมันดีขึ้น เป็นไงคะของคุณตรงนิ้ว
เนี่ยถ้านั่งอย่างเงี้ยนานจะลุกไม่ค่อยขึ้น
ใช่ครับพอจะลุกขึ้นนี่ต้อง
เออเดี๋ยวต่อ
ต้องช่วยเหลือค่อน
อ๋อต้องจับ
รู้อยู่
ข้างเยอะ
เอาลุก
อืม อืมไม่ต้องจับละ
ลุกอย่างนี้ไม่ได้มากี่ปีแล้ว
อ๋อ
ถ้ามันมันเป็นเคส by เคสนะฮะถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดอ่าเมื่อเมื่อสักอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมมีอาการนั่งแล้วลุกไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงหลายๆเดือนที่แล้วเนี่ยผมนอนแล้วลุกขึ้นนั่งไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะกินข้าวเนี่ยผมต้องนอนกินบนเตียงเลยแหละครับในบางครั้งนะฮะถ้าเวลาอักเสบมากๆครับผม
แต่ช่วงหลังลุกขึ้นได้ โอ้ ในบางครั้งแต่ช่วงหลังนี้ลุกขึ้นได้ลุกลุกลุกจากเตียงได้ดี
ใช่ครับ
อืม อันนี้มันน่าจะคลายลุก
ครับ
ได้แล้วลุกได้ทันทีอ่า